ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูล อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 1,542 คน ข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 87 คน นายอรรถชัย นันทวิจิตร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาวัฒนเสยโย ปัญญามีค่ามากกว่าทรัพย์ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน เป็นสถานศึกษามุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เหมาะสมตามวัย มีสภาพแวดล้อมภูมิทัศน์เหมาะแก่การเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบัน การส่งเสริมการใช้ทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ตามนโยบายทิศทางการจัดการศึกษา เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง โรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูล ดำเนินงานตามรูปแบบ Amiley AEC Model และมีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ที่มีรูปแบบและขั้นตอนอย่างชัดเจน โดยเน้นทักษะการสื่อสาร ซึ่งยึดรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Amiley AEC Model เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นไปตามนโยบายทิศทางการจัดการศึกษาเด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง โดยมีกระบวนการจัดการเรียนการสอนดังต่อไปนี้ 1. สร้างความตระหนักและเห็นความสำคัญของภาษาอังกฤษ 2. การจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษ โดยผ่านกิจกรรมที่สนุกสนาน เน้นทักษะการฟัง พูด อ่าน เขียน 3. จัดกิจกรรมท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษทุกวันหลังเคารพธงชาติ 4. ส่งเสริมให้ครูรายวิชาภาษาอังกฤษ ใช้ภาษาอังกฤษตลอดชั่วโมงเรียนในรายวิชา 5. ส่งเสริมให้ครูกลุ่มสาระอื่น ทักทาย ใช้คำศัพท์ที่ง่ายๆ รวมทั้งใช้สื่อการสอนภาษาอังกฤษบูรณาการในการสอนนักเรียน จากการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Amiley AEC Model ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น และมีผลการทดสอบระดับชาติ O-NET ในรายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น มากกว่าร้อยละ 3
Nowadays, we dedicating time to study English as a second language. อนุบาลเพ็ญประชานุกูล School includes English in the syllabus, and we have English teachers to teach the student have to communicate English. We hope the student can speak English basic conversation in their life.